สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ นกจะพา ทำปีกไก่ ซอสสตรอเบอรี่นะคะ ปีกไก่ทอด ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้นกก็หมักปีกไก่ด้วย ซอสตัวนี้นะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียว หมักเสร็จแล้วนกก็จะเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งเพื่อให้สุก สุกแล้วก็จะไปทอดนะคะ ทอดอีกครั้งหนึ่ง ทอดกรอบๆ แล้วนกก็จะทำซอสนะคะ ซอสสตรอเบอรี่ก็คือซอสตัวนี้ คือนี่คือสตรอเบอรี่ที่ ทำมาจาก frozen นะคะ แต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่สดเนี่ยก็จะไปปั่น แต่อันนี้นกใช้สับเอาเพราะว่ามันนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้หอมขาวแล้วก็ก้านผักชีนะคะ นกก็จะไปผัดรวมกันแล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อย ปรุงด้วยเกลือนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มถ้าไม่เปรี้ยวก็น้ำส้มสายชู เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลชิมรสนะคะ ก็จะเคี่ยวจน มันเหนียวนะ เหนียวแล้วก็จะมาราดกับปีกไก่ที่ทอดสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนกจะทำซอสให้ดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวนกจะเอาปีกไก่ไปทอดไปนึ่งก่อนนะคะ แล้วถึงจะทอดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นกก็จะมาเจียว หอมแล้วก็ผักชี ให้หอมก่อนนะคะ ถึงจะ เอาสตรอเบอรี่ลงนะคะ ได้กลิ่นหอมของ หอมไหมคะ หอมขาวกับ ผักชีนะคะ ก้านผักชีนะคะ เพราะที่นี่จะไม่มีรากผักชีนะคะ แต่ถ้ามีก็ใช้ได้นะคะ หอมนะคะ หอมตอนนี้เริ่มหอมแล้วนะคะ พอนกใส่สตรอเบอรี่เสร็จเนี่ย นกก็จะเติมน้ำนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้นกก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนกจะใส่น้ำตาลกับเกลือนะคะ จะใส่น้ำตาลประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เราจะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วยังไงชิมรสดูอีกครั้งนะคะเพื่อนๆนี่คือหน้าตาของซอสสตรอเบอรี่นะคะ นกเพิ่มน้ำส้มสายชูไปอีกนิดหน่อย รสดีขึ้นค่ะ นี่น่องไก่ที่นกทอดนะคะ ปีกบนนะคะ หรือเป็นทั้งปีกเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะ อันนี้ก็เอานึ่งแค่พอให้มันไม่มีเลือดนะคะ แล้วก็จะไปทอดนะคะ นกกำลังทอดปีกไก่อยู่นะคะเพื่อนๆ ทอดเสร็จแล้วนกก็จะเอามาลงคลุกกับซอสตัวนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นกจะคลุกกับซอสนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทานกันสักครู่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาของปีกไก่สตรอเบอรี่ซอสนะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟให้ทานนะคะ อันนี้สูตรนี้ไม่หวงสูตรนะคะ เพื่อนๆจะทำรับประทานก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้นกด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย